โอเค สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับซ่อมเองได้ by ตั้มพาเลาะนะครับวันนี้ขอพูดเป็นภาษากลางผสมอีสานนิดๆนะครับผมเนื่องจากว่าเว้าไทยบ่แข็งแรงนะครับผม วันนี้เราจะมา ซ่อมบำรุง พัดลมนะครับ พัดลมคอตกหรือ คอตกเตเซ <laughs> ตกเตเซนี่ภาษาอีสานเนาะพี่น้องเนาะ คอแง่นคอง่ำนะมีน็อตอยู่4ตัวนะครับอยู่ที่ฐานมันถอดออกมาเลยแกะออกมานะครับแล้วก็น็อตที่คอมี2ตัวนะครับแกะออกไปเลยเนี่ยใช้ ไขควงนะครับไขควงแฉก ขันออกมานี่เรียบร้อยครับ ง่ายๆครับเอาไปใช้กันที่บ้านได้เลยนะครับง่ายมากถอดออกมานี่ครับ ตอนถอดระวังด้วยนะครับ เผื่อสายมันขาดนะครับอย่าดึงแรงค่อยๆดึงออกมา ค่อยๆค่อยๆนะครับโอเคทีนี้เราจะมาดูไอ้เจ้าปัญหานี่ครับไอ้ตัวขาวๆนี่แหละ นี่นะครับเบิ่งพี่น้องครับก็แก๊กก็แก๊กนี่ดึงแก๊กแก๊กแก๊กล็อกกับบอยูครับนี่เขาเอิ่นว่ามันหลุดครับนี่ก็แก๊กก็แก๊กขันบ่แน่นครับ ขันไม่แน่นนะครับภาษากลางเราก็จะใช้ไขควงแฉกกับบล็อกเนี่ยนะครับใช้บล็อกเบอร์10ประแจเบอร์10แหวนปากได้ได้หมดนะครับนี่ขอตะวาคันใดพี่น้องยัดเข้าไปโหลดนี่ครับ นี่แง่เข้าไปเลยแง่เข้าไปแล้วก็ซุบหมุนแก๊ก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 เข้าไปโหลดนี่อัดเข้าไปครับอัดพอตึงๆนะครับไม่ต้องอัดแน่นมาก ถ้าแน่นมันก็จะเป็นแบบนี้ครับอืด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 เนี่ยโอ้ยแน่นปวดเนาะปูนะปูนะดึงก็บอกโอ้ยเอาไหมครับพี่น้อง คลายไหมครับคลายไหม เมื่อกี้แน่นไปปวดพี่น้องเอ้ยเอาลองไหมครับคลายออกนิดนึงปึ๊บนี่ คลายออกตั้งมือไหมครับอันแน่โอเคครับนี่หมุนแก๊ก แก๊ก อยู่แล้วครับล็อกได้โอเคโอ้ยังตึงไปเอาคลายอีกหน่อยนึง มื้อนี้เรามาแก้ปัญหานะครับวันนี้นะครับแก้ปัญหาพัดลมคอแง้นคอหงายคอง้ำคอตกนะครับตกเตะเสะนี่หมายถึงคอตกเลยนะครับ ถ้าคอแงนแท้แร่นี่คือมันหงายขึ้นฟ้านะครับพัดลมนะครับ ขันโอเคแล้วครับตึงแล้วก็พอแล้วครับนี่ เสร็จแล้วซุบเข้าไปเหมือนเดิมนะโอ้ซุบนะ ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับยัดเข้าไปรูเดิมมันนั่นแหละครับถอดมายังไงใส่ไปยังงั้นนี่แล้วเราก็ สัดน็อตเข้าไปมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ เนี่ยมีน็อตอยู่2ตัวจับยัดเข้าไปเลย โอเคหมุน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  ใช้ไขควงแฉก ขันเข้าไปครับนี่จบแค่นี้ง่ายๆสบายแล้วก็ประกอบฐานครับมีน็อตอยู่4ตัว แค่นั้นครับ ปัญหาที่เจอได้บ่อยนะครับ นี่แหละครับคอตกคอง้ำคอแง้นคอหงายว่ากันไปนะครับสารพัดสารเพ นี่ครับนี่ทดลองก็แก๊กก็แก๊กโอเคครับกึ๊บนั่นกึ๊บนั่นกึ๊บนั่นโอ้ยว่ามันเอ็นคอปีกพี่น้องเลยนี่ครับอยู่ได้พอดีสบายนี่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 ครับแต่คลิปนี้มีประโยชน์กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวตั้มนำเด้อครับพี่น้องนี่ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับเยี่ยมเลย